เข้าสวนแล้ว
ซื้อปลาบูใหญ่มาฝากไหม เบิ่งไหม
แม่หนังนี่
กิโล180เป็นร้านอาหารเป็น ภัตตาคารนะครับรับรอง เป็นพันครับเนี่ยโอ้
ตัวใหญ่มาก
2 โลกว่าครับโอ้ พี่น้องเอาข้าวเหนียวจ้ำน้ำซุปนะ เอาสวัสดีครับวันนี้ผู้จัดการส่วนตัวบอกทนไม่ไหว
ขอนางกินข้าวน้ำเด้อ
ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มาตลาดสดหนองบัวแดงตอนเย็นๆนะมีคนส่งซิกว่ามีเมนูเด็ดอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้ตอนเย็นๆนี้ก็เลยมาเดิน ไม่ได้มาเดินอะมาซื้อเมนูเด็ดๆเราครับวันนี้ก็ตลาดสดหนองบัวแดงนะครับเป็นตลาดขายสดขายปลีกขายส่งเป็นตลาดไม่ใหญ่มากนะครับใกล้ๆกับบ้านลุงเด่นนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปเดินดูเขาบอกมีปลาใหญ่ปลาตัวใหญ่ลุงเด่นต้องรีบมานะเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับก็เป็นบรรยากาศที่ตลาดสดเนาะหาอะไรไปเด็ดๆไปชิมกันครับวันนี้เขาบอกอยู่ฝั่งนู้นวันนี้มีต้องลุงเด่นต้องรีบมานะเดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูเนาะ ไป มีปลามีกบปลาไหลครับปลาไหลปลาหลายแบบนะมีปลาแห้ง มีไก่บ้านแต่โซนนี้นะครับเป็นปลาแม่น้ำเป็นปลาแม่น้ำจริงๆเดี๋ยวลุงเด่นตามไปดูนี่ครับ วันนี้เรามีนี่ครับ เมนูปลาบู ตัวรสอะไรครับปี โล180 บาทนะครับหนูนี่โอ้ไส้กิโลครับเนี่ย ลองชั่งดูตัวนี้ครับ กิโลละ180 บาทครับ นะ มันหากินยากนะเป็นปลาแม่น้ำจริงนะครับไม่ได้ปลาเลี้ยงนะเป็นแบบเนี้ยนั่นดู โอ้ดู390 กว่าบาทเลยเลย มี2 โล 2 โล 1 ขีด 80ครับ2 โลกว่าโอ้390 กว่าบาทนะตัวนี้ นะ เอาตัวนี้นะครับเราไม่ต้องทำครับเดี๋ยวเอาไปเป็นอย่างนี้เลย ครับก็เดี๋ยวจะเป็นเมนูไหนเดี๋ยวให้ต้องหาทีมงานมาช่วยกันชิมครับมันตัวใหญ่มากดูโอ้โห ตัว300 กว่าบาทแพงแพงเหมือนกันนะแต่ก็อาจจะเอาอยู่ครับ มาแล้วครับแม่ค้าเขาลดให้380 บาทครับ จาก391 บาทนะก็ เอาไปชิมครับดูเอาไปนึ่งมะนาวหรือนึ่งบ๊วยนะครับอร่อยมากปลานี่นะตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ สำหรับเมนูเย็นนี้ครับแล้วก็มีปลาเยอะอยู่ <laughs> ได้ปลาบู380 บาทครับโอ้โห2 โลกว่าพี่น้อง ดู ถ้าขึ้นภัตตาคารนี่หลักพันนะครับตัวนี้หนูตัวใหญ่มากเนาะตัวใหญ่จริงๆครับโอ้ยายทัน ตัดยา ยาย เห็นอย่างอยู่นะ
มันนี่ยายตัดหญ้า
มองไปอันนี้มองเป็นคนจีนแล้วเนาะอันนี้มองเป็นอาม่าตัวนี้ เขา
มันนี่เป็นชาวสวนแล้ว
ซื้อปลาบูใหญ่มาฝากไหม
ตัว
เบิ่งไหม
เฮ็ดหยังนี่โอ้สักบาทอ่ะ
เออ กิโล180
ตัวแม่ปลาบู
โอ้เห็นอย่างกินดี
เฮ็ดหยัง
ต้มส้มหมออยากกินต้มส้มแบบอีสานไหม
อยากกินต้มส้ม
นึ่งมะนาวก็นึ่งบ่อยแล้วนึ่งบ๊วยก็นึ่งบ่อยวันนี้อยากกินต้มแบบอีสานแล้วก็เฮ็ดเจียว
จ้ะ
ใส่ใบมะขามอ่อนอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็นี่แล้วน้ำขาว
น้ำขาวๆสดเนี่ยโอ้ดูครับตัวใหญ่แต่ครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวให้ยาย เป็นอาม่าเมื่อก่อนมันก่อนจะเป็นเจ๊อยู่เลย ขายข้าวได้2 วันมาเป็นชาวนาอีกแล้ว
นี่ตัดเป็นเจ้าหน้าละเจ้าสวนแล้ว
<laughs> ครับตะไคร้ก็มีข้างๆบ้านนี่ครับเดี๋ยวก็หากินแถวนี้นี่ตะไคร้นี่ใส่ใบแมงลักนี่ครับผมอยากกินนี่แหละเห็นใบแมงลักมันสวยมากนี่ นี่นะต้มใส่ใบแมงลักนี่ครับหอมหอมอ่ะเดี๋ยวให้ยายทันทำภารกิจเสร็จกันนะครับจ้าเดี๋ยวรอชิมครับเมนูเด็ดเรา ต้มปลาบูยักษ์ครับอยากกินแบบนี้วันนี้นะดูใหญ่จริงครับ ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับปลาบูไซส์นี้ครับ2 โลกว่า ไม่ได้เป็นปลาเลี้ยงด้วยครับถ้าเลี้ยงก็คงจะนานครับอายุ หลายปีนะครับเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้นะ เป็นร้านอาหารเป็น ภัตตาคารนะครับรับรอง เป็นพันครับเนี่ย คนที่เขากิน รู้กันดี ภัตตาคารจีนนี่คิดว่าตัวเท่าไหร่ ปลาบูไซส์อย่างเงี้ยครับน่ากินมากเลยเนี่ยเดี๋ยวลุงเด่นจะใช้เวลาในการ เคาะเกล็ดมันแป๊บหนึ่งครับมันตัวใหญ่เนาะต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ลื่นมากเลยครับสดๆนะครับเนี่ย ปลาบูนี่กลางคืนมันกินเนื้อนะครับเนี่ย คงจะอยู่ในอ่างน้ำใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ย ดูแก้มมัน ต้มมาแซ่บครับเนี่ย ลุงเด่น ทำปลาแป๊บนึงครับนี่ครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วป้าตัวใหญ่ โคตรปลาบูเลยใหญ่เนาะนี่ครับ โอ
ตัว้ใหญ่มาก
2 โลกว่าครับหากินยากนะต้องเป็นป่าในเขื่อนหรือในอ่างนะยายเนาะ
จ้ะมันต้องเป็นปลา เขื่อน
ปลาเขื่อนเนาะโอ้นี่ครับ
เดี๋ยวยายสิเคาะ
ถ้ามาเขื่อนก็ต้องเป็นบ่ออ่างใหญ่ๆครับถึงจะได้มันมา
เลยเอาใส่มันออกเนาะ
เดี๋ยวจะเห็นไส้มันหน่อย ครับ ปลาบูนี่ก็กินเนื้อนะครับเป็นปลากินเนื้อนะครับนี่ กลางคืนนี่เขาชอบเอาไปอยู่หน้าเขื่อนเขาชอบเอาเบ็ด ไปใส่กับอาหารบางอย่างแล้วก็มันจะอ้าปากรอเลยครับถึงเวลาก็หย่อนไปเลยนะครับหรือว่ามันชอบติดไซ ติดดางใหญ่ๆนะครับ เนื้อมันขาว ต้มมานี่หน้ามันเป็นสีขาวเนาะยายเนาะ
ขาวเลยล่ะ
ดูไส้มันครับ ปะโถ ครับสุดยอดความอร่อยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ว่ามีพุงปลาด้วยนะครับเนี่ยตรงนั้นเขาเรียกว่ากระเพาะปลาครับ ที่เขาไปทำเป็นพุงปลากระเพาะปลาเลยนะครับ นี่ โอ้ ออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไส้ปลาบู่นี่ผมเคยทำปลาบู่หลายครั้งนะครับข้างใน มันไม่มีเศษอาหารเยอะนะปลาบู่มันอาจจะเป็นปลาที่กินน้อยหรือเปล่า นี่โอ้ตับนะครับ
ตับใหญ่
โอ้นายยายดูช้าๆหน่อย
ตับใหญ่
ตับมันครับมันมีดีด้วยเอาดีๆนะเดี๋ยวใส่เจล ดีปลาบูครับเอาใส่เจลครับใส่น้ำเราจะทำน้ำจิ้มจะกับต้มปลานะครับ เนื้อมันขาวมากครับปลานี่ เนื้อมันน่ากินอย่างนี้นะครับดูเนื้อปลาบูครับ สดๆลองทำสูตรนี้ดูนะครับสดน้ำแล้วมันได้ใจมากครับยิ่งถ้า มีอะไรนะ มะขามดิบนะครับมะขามอ่อนมะขามดิบแบบต้มใส่น้ำมันจะขาวๆไปด้วยกันเลย มันจะอร่อยมากเดี๋ยวให้ยายทำปลาแป๊บหนึ่งนะครับนี่เราจะต้มใส่ มะขามอ่อนนี่นะครับใส่ใบส้มป่อยส้มๆหม้อๆครับยายตำส้มตำนิดหน่อย เนื้อมันขาวดียายเนาะ
จ้ะ
โอ้เนื้อขาวๆเลยครับดู
เพราะว่าเพิ่นเป็นปลาซี้นหลาย
เนื้อมันเยอะมันไม่มีก้างเยอะนะครับถ้าตัวใหญ่อย่างเงี้ย โอ้
ได้ขอซับ
ครับ ต้มสดน้ำร้อนๆครับเดี๋ยวไปนึ่งข้าวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปนึ่งไปอุ่นข้าวเย็นแป๊บหนึ่งครับจะได้กินอุ่นๆร้อนๆนะทำแจ่วด้วยครับวันนี้สดน้ำกันแซ่บๆเลยพี่น้องนะเดี๋ยวรอให้ยาย
ดูสีสันมันครับ
ทำปลาแป๊บหนึ่งครับนะยายสับเรียบร้อยแล้วครับตัวเบิ่มเลยนะโอ้ เดี๋ยวเขาก็จะลงมือเลยยายเนาะน้ำร้อนแล้วครับ น้ำร้อนแล้วก็
ก่อนอื่นก็
มีอะไรบ้างยายให้ดูหน่อยนะวันนี้มี
เอาตะไคร้ก่อนตะไคร้ข่าลงก่อน
ตะไคร้ กับข่าครับ สูตรนี้ซดน้ำอร่อยมากนะผมจะบอกให้เพื่อนๆกินแล้วติดใจแน่นอนครับ นะตะไคร้กับข่า มีมะเขือเทศนะยายเนาะพริกอย่างพริกขี้หนูสวนพริกนี่ครับใส่ลงไปครับเนี่ยซดน้ำร้อนๆ ทำไมป่าพวกนี้เวลาต้มมันแล้วมันถึงหน้ามันสีขาวยาย
มันก็สิบวกกันกับส้มแล้วก็ปลากับเนื้อมันขาว
อ๋อครับ
ปลามันเนื้อเยอะ
ครับ
จ้ะ
นี่แล้วก็ตามด้วย ใบมะขามอ่อนครับเปรี้ยวๆเลยครับ ใบมะขามอ่อนนี่จะเด็ดมากนะครับมันจะมีเปรี้ยวแบบพอดีแล้วก็จะมีใบส้มปล่อยนะครับ
โอ
ครั้บนี่สูตรเด็ดยายทันบอก
ยนี่ ครับ
อันนี้นี่ขาดไม่ได้เลยครับถ้าจะเพิ่มความอร่อยความหวานให้น้ำซุปนะคือนี่ยายคืออะไรเอ่ย
ใส่หอมแดง
หอมแดงทุบครับนะทุบหอมแดงใส่เข้าไปครับน้ำซุปมันนัวๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆดูนี่นะ มาแล้วครับน้ำเดือดๆก็นี่เลยครับ โอ้ยปลาบูครับ
เวลาปลาลงเราบ่ต้องออกซ้อนคนดอก
ฮะใส่ไปอย่างนี้เลยไม่ต้องคนนะยายเนาะ
มันสิคาว
ครับ
ตอน ลงที่แรก
เป็นเมนูแบบบ้านๆครับ คือ บางคนก็อาจจะเสียดายนะถ้าเขาชอบกินนึ่งมะนาวหรือเขาอาจจะทำเป็น นึ่งซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็กินบ่อยกันอยู่วันนี้เราก็จะมากินแบบต้มแบบบ้านๆครับ ตัวพี่น้องดูครับเดี๋ยวนะน้ำมันเดือดขึ้นมานี่ น้ำหวานๆจากปลาขึ้นมานะครับทำเจียวส้มๆสูตรนาเลนะครับนี่โอ้ สุดยอดแน่นอนครับ เอาละครับก็ น้ำเดือดๆจัดๆก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบหวานอะไรก็ปรุงตามใจเพื่อนๆเลยครับแล้วแต่ครัวของท่านว่าชอบแบบไหนนะครับแต่ว่า ขอเน้นวัตถุดิบของเราให้มันสดๆนะครับ ปิดฝาไว้เลยครับ มาแล้วครับเดี๋ยวยายจะตำส้มตำนะตำมะฮุ่งแน่นะครับแล้วก็ลุงเด่นก็จะทำน้ำจิ้มอันนี้สูตรนาเล นี่สูตรเด็ดของนาเลครับพริกป่นนะครับ ใส่น้ำพริกป่นใส่น้ำปลา นะครับใส่น้ำปลาลงไป ครับ แล้วก็หอมแดงครับ มีหอมแดงมีต้นหอมมีน้ำมะนาวนะครับนี่ ตามด้วยผงนัวนิดหน่อย ครับใส่ผงนัวเข้าไปเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยแหละ ซด เอาข้าวเนี่ยจ้ำกับต้มปลานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยจ้ำนี่ น้ำลายแตกปวดปวดเลยครับ เดี๋ยวบีบมะนาวลงไปครับจวด นี่น้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดนาเล่ถ้าเป็นเนื้อนาเล่ก็จะใส่ดีนะครับถ้าเป็น ปลาเป็นอะไรแล้วก็จะใส่ มะนาวเปรี้ยวๆครับนี่แล้วก็โรยด้วยต้นหอมครับ เดี๋ยวข้าวเหนียวจ้ำเลยรับรอง
เอ้าสุกแล้วติ
ถูกใจอร่อยนัวๆนะครับ นี่เดี๋ยวรอยายตำส้มตำแป๊บนึงครับ
ถูกนะยายนะ
นี่ครับน้ำเอาขาวๆหน่อยนะครับแล้วก็จะใส่มะเขือเทศโอ้ใส่มะเขือเทศทีหลังเนาะยายเนาะ ครับแล้วก็ตามด้วย เดือดน้ำเดือดเลยต้นหอมผักอีตูใส่เลยยายถ้าตามสไตล์ยายเลย พอใส่ผักพวกนี้ก็ปิดแก๊สเลยครับจะได้ความหวานจากเนื้อปลานะครับสดฮ้อนๆโอ้มันหอมมากหอมเตะจมูก นี่ยังไม่หนำใจครับยายจะเติม ยียีนิดหน่อยยายเนาะนี่ตามด้วยพริกแห้งย่างหอมๆครับ นะ ใส่พริกแห้งที่ย่างหอมๆเลยนะครับ แสบมือหน่อยนะยายนี่รวบเข้าไปครับ โอ้โห พี่น้องเอาข้าวเหนียวจ้ำน้ำซุปนะ น้ำลายผมแตกมาก
พอแล้วเนาะ
ปิดเลยครับปิดแก๊สเลยเนาะเดี๋ยวตำส้มตำกินข้าวพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆโทรมาแล้วครับพี่น้อง
ตอนปลา
เป็นยังไงยาย
ตอนใหญ่หลาย
หวานเลยเนาะเดี๋ยวกินกับแจ่ว นี่ครับดูแล้วก็นี่ดูหน้าตาของ ส้มตำยายทันครับกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี้นึ่งใหม่ฮ้อนๆนะครับนี่ โอ้สุดยอดนะเดี๋ยวยายตัก นั่นเราจะชิมพร้อมกันครับ โอ้เป็นตาแซ่บหลายเอาสวัสดีครับวันนี้ผู้จัดการส่วนตัวบอกทนไม่ไหว
เอาน้องไนเดอร์สวัสดีค่ะ
ขอ สวัสดีครับนะขอมากินด้วยวันนี้นะคือต้มปลาจะทันนี่ตะแซบตะแซบพี่น้องนี่ฮ้อนๆนี่ครับแล้วก็นี่ส้มตำตำมะฮุงแล้วก็มีข้าวเหนียว โชว์ข้าวเหนียวหน่อยว่าร้อนขนาดไหนข้าวเหนียวเชียงรายครับวันนี้ ร้อนมากถ้ากินกันอร่อยอร่อยเลยวันนี้นะ
ออกมาหุยๆเลยอ่ะ
คุณ ดูควัน คุณดูควัน ควันออกอุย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 อยู่อ่ะตั้งกล้องชิมพร้อมกันเลยเนาะหิวข้าวแล้วครับนี่ถึงเวลาแล้วโอ้พี่นะ เอาละครับมาถึงเวลา
โอ้ ส้มตำลองคอกัน
โอ้
ตำบักหุ่งกับต้มปลาเข้ากันแล้ว
เข้ากับฮ้อนๆวันนี้
ทำยังไง
เห็นคลิปปลานี่อดไม่ไหวใช่ไหม
มาเด้อจ้ามากินตำบัก
นี่เขาชอบกิน
ชอบกินปลาลูปลาบู
หุ่งเด้ อ
ปลาบู
กินตำบักหุ่งเด้อ
ดู
ตำบักหุ่งก็ต้มปลาบู
อืม
เด่น ยายบ่ได้กินปลาบูมาเป็น
เฮ้ย
เป็นปีๆแล้วเด้
หากินยากเนาะทุกวันนี้
เออ เนี่ยเพิ่ง
เดิน มีคนบอกว่าลุงเด่นมีปลาบูตัวหนึ่งอยู่กาดหนองบัวแดง สดมากรีบมาไวๆเลยนะ
โอ้ มีอันนี่ให้ค่ะ
มีสายลับ มีสายลับ
อืม
เป็นยังไง
อร่อยมากเลย ต้มปลาแซ่บๆ
ตับเอายายกินดู
<laughs> ปลาเรามันตับไก่อันนี้
ตับปลาบู
อืม
ลุงเด่นกินเลยตับยายบ่
ยายไม่กินเหรอตับ เอาไหมไม่เอาเลยเอาครับเนี่ย ตับปลาบูครับ
ยายสิ
เดี๋ยวไปน้อง เดี๋ยวเราอู้ตักแล้วนุ่มมากเลยอ่ะ
อืมกินกับตำบักหุ่งแซ่บ แซ่บ
นุ่มอร่อยนะ
ปลากินเลย
ป่าถู น้ำซุป
อืม
ชิมดูน้ำซุปมัน
กินได้สุดยอดเลย
สุดยอดเลยอันนี้แจ่วที่โรงเรียนตำเมื่อกี้ผู้ใดอยากกินแจ่วมาจ้ำเอาเด้ออยู่ฟังพี่ครับ เวลากินแบบนั้นเลยต้องเอานี่ข้าวเหนียวเนี่ยจ้ำนิดหน่อย
จำได้จังได
กินเลย เอามาซดนี่
อืม
ถ้าแรกๆก็จ้ำนี่เอา
แต่เนาะเนาะปลามันนั่นหวานหวาน อุ้ยยุ่งกับหลายหลาย
ต้มแบบบ้านๆเฮาเนาะ บ่ได้ ต้มยำต้มหยังเลยต้มบ้านๆ
อืม ต้มแบบนี้แหละจังอร่อย
โอ้คุ้มอร่อยมาก
ต่าง
ไปหากินร้านอาหารก็ยังจะไม่เจอตัวใหญ่ขนาดนี้
<laughs>
ถ้ามีก็ได้สักชิ้นเดียวอย่างเงี้ย
อืม
แซ่บน้ำซุป อร่อยมากอร่อยจริงๆ
ผู้ใดบ่ได้กินมื้อนี้เสียใจแล้ว
ใครไม่ได้กินจะเสียใจนะวันนี้ จ้ำส้มตำหน่อยเนาะบ้านๆเนาะ
เอา
นี่
เอาลุงเด่น
มันเข้ากับครัวบ้านทุ่งของแท้ครับ
แก้วกับ
แจ่วส้มๆกินกับนี่เพิ่มความเผ็ด
ส้ม
คันฟีลที่แบบว่าไปสู่ปลาแล้วได้เนาะแล้วกินอยู่อันนั้นเลยเนาะ เออคือสิ กลางทุ่งนาแหม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
ตำบักหุ่ง อืมเก็บบ่ได้มากินนำหมู่ตัวนี้
ดูข้าว
<chuckles> แซ่บ
มาถูกทางแล้วมันเนี่ย
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
อร่อยมาก เนื้อมันหวานเนื้อมันนุ่มดีเนาะปลาบูเนี่ย
มีลูกโดดนำตัวนี้
แล้วถ้ายิ่งกัดทะลุโดนนะอร่อย
<chuckles> ออกหูพู้นแหล้ว
อร่อยจริง
ต้มปลามันมีใบบักขามมีใบส้มป่อยเนี่ย ก็
สุดยอดเลยเนาะแม่
ใส่ใบมะขามอ่อนมันแซ่บ
มันถูกกันกับต้มปลาแบบ
โอ้ย เผ็ดตำบักหุ่ง
จ้ะ
<chuckles> ใส่น้ำต้มปลาร้อน
ฟังเสียง
เอา
ฟังเสียง เอาใส่ก้างแล้วยาย
ไม่ใช่ใส่เศษไข่น้ำมาไว้นี่ก็ได้ลุงเด่น
อันนี้อ่ะอันนี้ใส่กลางนี่อ่ะ กลางนี่แหละอ่ะ
เออ
ๆอืม
ปะโถโถโถ นี่แหละมันร้ายตรงนี้แหละครับ โอ้โห
อืมปั่นไปเนาะ
ช่วงนี้ยิ่งเป็นยิ่งหน้าแล้งอย่างนี้นะครับหากินปลาบูอย่างเงี้ยตัวใหญ่อย่างเงี้ย หายาก
หายากเนาะแล้วปลาบู่ตัวใหญ่ๆจั่งซี้หายากอีหลี
หายากคือ เชื่อไหมอาทิตย์เนี้ยอยากกินต้มปลามาทั้งอาทิตย์เลย แต่ไม่คิดว่าจะได้กินกะว่าจะหาปลาช่อนตัวโตๆมาต้ม
เอามาต้มแล้วก็มาเฮ็ดน้ำยาขนมนี่ก็แซ่บเด้นี่
น้ำยาป่าเนาะยันเนาะ
น้ำยาปลานี่แซ่บ
ซี้นมันผุ
สีมันผุมันขาว
มั่งหัวกันด้วย
คือหอยตาเหล่เนาะ หัวใหญ่ๆจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวนอนไปบ่ตาเหล่ก็ได้
มีเยอะครับมีเป็น อันนี้เศษ1/4หัวนะครับเนี่ยก็หัวมันใหญ่เป็นก็ใหญ่ อันนี้เศษ1/4หัวเขาเนี่ยหัวมัน ปลาบูมันใหญ่กว่าหัว
ยายท่านพาไปซีเปียงเลย
สี่หัวเลย สี่หัววะสี่ชิ้นเลยอ่ะมันตัวใหญ่ครับ นี่เนื้อหัวมันกินไหมกินไหม
เอาเลยค่ะ
ปลาผม
เหมาะขนาด
หวานจ้วยจ้วย
<chuckles>
เนาะ กินอย่างนี้คือ เรามันก็คนมันนอกนะไปกินภัตตาคาร ยังไงก็ไม่สู้แบบนี้แบบนี้อร่อยจริง
ที่เขาบอกว่าอะไรอย่างก็ ตุ๋นอะไรนะตุ๋นซีอิ๊วเหรอ
นึ่งซีอิ๊ว
อ๋อ
พี่ก็เคยทำหลายรอบแล้วไงมันก็อร่อยอยู่ เราไปกินเคยไปกินร้านอาหารก็อร่อยเหมือนร้านพี่ชัยไพหลวงทำอร่อย
นึ่งซีอิ๊วเห็นแล้วเขาว่า
ครับ
ปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว
ต้มมันก็อร่อยทุกอย่างอ่ะ
อืมครับ
พูดถึงปลาบู่ทำอะไรก็อร่อยครับเอามาทอดก็ยังอร่อยเลย
แฟนข่าวทักฟองคุณ มารอบนี้อ้วนขนาดเลยว่าซั่น
ใคร
ฟองคุณแฟนคลับทัก <laughs>
ไม่ได้ไปไหนปอคุณก็กินอย่างเดียว เดินไปบ้านยายกินบ้านยายเดินมาบ้านนี้ก็มากินบ้านนี้
โอ้ยเสียดายกระปูแท้วะโอมาล่ะ
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง ถ้าใครไปซื้อมันอาจจะแพงหน่อยแต่ว่า ลองซื้อแล้วลองไปทำกินดูเนื้อปลาบูนี่
แซ่บเนาะ กินหลายๆ
ถูกใจเน้นข้าวอย่างเดียววันนี้ครับ
<laughs> อืม
ซดน้ำนี่แบบ
ขอลูก
แซ่บ
อย่างได้ไปไหน
ตักต้มปลา
ยายไปตักต้มปลา กินหลายๆกินแซ่บๆแล้วยาย
มันแซ่บ ปลาตัวใหญ่ๆ
แซ่บหลายดีพี่น้อง
ตอนปลา
โอ้
คุ้มที่สุดแล้ววันนี้ ตอนซื้อก็รู้สึกแพงอยู่นะ ปกติเคยซื้อแต่โล150 บาท
เขาตัวใหญ่บอกเขาเลยขายบ่แพง
วันนี้ 180 บาท
ขายรถมันหากินยาก <laughs>
อร่อยจริงๆครับ
ตัวใหญ่ส่ำนี้หากินอยู่ไสบ่ได้อีกละ
ใหญ่มากเลยเนาะ
อืม
นานๆนานๆสิเจอส่วนมากมันสิเจอตัวละ3-4 ตัวโลเนาะ
ครับ
หัวมันกับหัวป่องคุณส่ำกันเลยเนาะ
สมมุติว่าถ้าเราเจอเองเนี่ยยายเราไปหาปลาเราเจออย่างนี้เราก็ไม่กล้าขายนะยายเนาะ
จ้ะ ยายบ่เคยขายยายสิบ่ชอบขายปลาตัวใหญ่
ไปถ้ากินเอง
ปลาตัวใหญ่ยายสิขังไว้ให้กินเอง
เมื่อก่อนที่นาจะทันนี่ โอ้ต้องน้ำดีๆน้ำหลากๆเนี่ย สูบบ่อในนาทีได้เป็น100-200 โลครับ
ปีนี้สิได้อยู่ว่าฝนมาเร็ว
ปลาช่อนตัวแบบเนี้ย ปลาช่อนตัวแบบ เป้งๆมาต้มแบ่งพี่แบ่งน้องกินนี่แหละ ตัวเล็กๆมันได้เยอะเกินหลายร้อยโลก็ ให้พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อที่นา มาซื้อไปขายต่อ
เมื่อก่อนนี่มัน
ขายไม่แพงด้วยนะกิโลไม่กี่บาทอะ
เมื่อก่อนอุดมสมบูรณ์เนาะมันบ่มียามันบ่มีหยังป่ามันก็เยอะ
ครับ
ช่วงนี้มันก็ บ่ค่อยเยอะปานใด
อร่อย อร่อยมาก ตักกินยายแซ่บๆเลยครับใครไปเจอมีโอกาส ลองไปซื้อแล้วก็ลองมาชิมดูว่าใครเจอเองก็
โอ้โห ถึกลูกโดด
เผ็ดเหรอ
เผ็ด บาดนี้
<laughs> อร่อยนี่นางเอกมาออกกล้องเลยนางเอกบอกว่า ไม่ใช่นางเอกผู้จัดการส่วนตัวบอกอะไรนะ
ใส่ลูกโดดเข้าไป
เจอปลาขนาดนี้คือปลาเขาชอบกินปลาบู
ชอบเป็นปลาบูเมื่อก่อนตัวเล็กๆอ่ะยายสิเอา
มอง
ทอดใส่น้ำปลา
ทอด แล่ๆแล้วตากแล้วก็ เอามาทอดให้เขากิน
ของป้านี่จะกินแต่ปลาบูอย่างเดียวนะเน้นปลาบูเวลาไปไหนเนี่ยคือถ้าเจอปลาบูนี่
เอาเลย
อยากกินปลานงปลานิลปลาบูเขาก็เฉยๆกินได้ไม่กินก็ได้ มากินกันไปยาวๆเอาละคลิปก็นานพอสมควรเนาะวันนี้ต้องขอบคุณยายทันนะครับเฮ็ดเมนู แบบบ้านๆให้เพื่อนๆได้ชิมกันได้เห็นกันใครมีโอกาส
ผู้ใดมีโอกาสได้ปลาบูตัวใหญ่ๆก็เอามาต้ม
ครับ
ต้มแบบบ้านๆคือนี่ก็แซ่บจ้ะ
ครับ นอกจากจะเป็นปลาบูก็เป็นปลาช่อนก็ได้นะยายเนาะ ครับก็ปลานิลอะไรก็ได้แต่ว่ารสชาติของปลาแต่ละชนิดเนี่ยรสชาติก็จะไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ความอร่อยมันก็ ห่างกันไปนิดนึงแต่ปลาบูเนื้อมันหวานจริงอะ
แต่สูตรนี่มันจะขาด
เนื้อ เนื้อปลามันจะแน่น
อันใบผักอีตู จ้ะ
อืม
ต้มปลา
ครับเดี๋ยวขาดใบแมงลักเนาะ
ขาดใบผักอีตูนี่มันสิ
มันหอมจริงเนาะ
บ่ชูรสบ่
มันหอมมันบ่ชู
แซ่บหลายถูกใจหลายครับ
ถ้าใส่ใบหยังหอมเปรย์ใบหยังติ
อ๋อชีฝรั่ง
ชีฝรั่งมันก็สิออกไปเป็นต้มยำ
ต้มยำใบมะกรูดนี่ก็ไม่ห้ามใส่เนาะ
จ้ะ
ครับ
มันสิออกไปต้มยำใบมะกรูดชีฝรั่ง
ครับ
มันสิออกต้มยำค่ะ
ต้มตำครับ
แบบบ้านๆมันก็ต้องตะไคร้ผักอีตู
ลูกโดด เอ็มเอาไหม
ข่า
ทำไมเธอตักได้แต่พริกครับ
ก็นั่นน่ะ
ข่าใบหอม
อร่อยมาก ครับ
แค่นี้แหละ
เกลือเป็นหลักต้มปลาแบบบ้านๆต้องเกลือเป็นหลัก เปรี้ยวก็จากใบมะขามใบมะอะไรไปนะครับถ้าไม่พอก็ใส่มะนาวน้ำมะนาวไป ใส่เกลือใส่น้ำปลานิดหน่อยอร่อย นะ ส้มตำก็แซ่บมากไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับขอบคุณท่านหลายๆแซ่บหลายๆไปแล้วครับคลิปนี้ไปแล้วครับ
วันนี้ขอบคุณ
ทั้งกินทั้งกินทั้ง
ครัวลุงเด่นเด้
จ้า
ฮ้อนเนาะลุงเด่นเนาะถ้า
อ
จ้า
กินหน้าหนาวนี่คือสิแซ่บเนาะ
แม่วันนี้ฮ้อนไปหน่อย <laughs> ไม่ได้ว่าเป็นหยังไปแล้วครับนะครับสวัสดี
ฮ้อน
ขอบคุณ
ครับ
ทั้งกินทั้งแซ่บ
คุณยายมื้อนี้เมนูอร่อยอร่อยอีกแล้ว
อร่อยมากอร่อยมาก
จ้ะ
ตำมะละกอยานี่ก็ดีนะ
ตำใส่น้ำผึ้งด้วยนี่
โอ้ถึงว่า
หาน้ำตาล
ใส่น้ำผึ้งอ่ะดีแล้ว
บ่ จ้ะคันบ่มีน้ำตาลก็มีน้ำผึ้งก็ใส่น้ำผึ้งก็ได้เลยจ้า
น้ำผึ้งเดือน 5พร้อมนะ
<laughs>
โอ้ ส้มตำเดือน 5
มันเลยนวลเนาะ
มันหวานแบบพอดีเนาะ
หวานแบบนวลๆไหมหวานแบบ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเลย แซ่บหลายไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า